ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1268 ความไว้ใจของหลัวโห เพียงเห็นท้องฟ้าเหนือผิวน้ำทะเลซึ่งแต่เดิมว่างเปล่าไม่มีสิ่งใด พลันมีรอยแยกมิติสายหนึ่งปรากฏขึ้น และขยายออกไปทั้งสองฝั่งด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ชั่วพริบตารอยแยกนั้นก็ยาวไปถึงหลายร้อยจ้าง ราวกับกำลังแบ่งครึ่งท้องฟ้าทั้งหมดออกเป็นสองส่วนก็ไม่ปาน จากนั้นแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งขุมหนึ่งก็กวาดพัดออกมาอย่างรุนแรง ทันใดนั้นมือยักษ์ใหญ่มหึมาที่เต็มไปด้วยแผ่นเกล็ดสีน้ำตาลและมีขนาดร้อยจ้างข้างหนึ่งพลันโผล่ออกมาจากรอยแยกมิติ และตบใส่หลิ่วหมิงอย่างดุร้ายราวกับกำลังตบแมลงวัน แย่แล้วหนีเร็ว เสียงของหมัวเทียนร้องอุทานขึ้นในปราณรับรู้ของหลิ่วหมิง เมื่อรอยแยกมิติปรากฏขึ้น หลิ่วหมิงก็รู้แล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไป ทำให้หลิ่วหมิงไม่มีเวลาขบคิด จึงทำได้เพียงเร่งเร้าพลังปราณที่เหลือได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ภายในร่างของหลิ่วหมิงพลันได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น ร่างกายทั้งหมดขยายใหญ่ขึ้นมากกว่า2 เท่าในพริบตา ผิวกายพลันถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายปีศาจสีม่วงที่พาดไขว้กันไปมาและเพลิงปีศาจพลุ่งพล่าน ร่างธรรมของร่างแปลงปีศาจขนาดยักษ์พุ่งทะยานขึ้นฟ้าอีกครั้ง และยืนทะมึนคุ้มกันอยู่เบื้องหน้าหลิ่วหมิง แทบจะในเวลาเดียวกัน มือยักษ์ใหญ่ค้ำฟ้าที่ห่อหุ้มด้วยปราณปีศาจหนาแน่นเข้มข้นราวกับน้ำหมึกก็พุ่งลงมา ทุกที่ที่นิ้วทั้งห้าเคลื่อนผ่านไป ได้ทิ้งร่องรอยสีดำเป็นทางยาวหลายสิบจ้าง คลื่นปราณปีศาจที่สามารถทำลายล้างฟ้าดินได้ขุมหนึ่งแผ่กระจายออกมาอย่างคลุมเครือ ได้ยินเสียงบูมดังสนั่น ร่างธรรมของร่างแปลงปีศาจยืนหยัดอยู่ได้เพียงชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นก็สั่นไหวเล็กน้อยและสลายไปในพริบตา ครู่ต่อมาหลิ่วหมิงเพียงรู้สึกว่า ทั่วร่างถูกพลังกดดันไร้รูปขุมหนึ่งกระแทกใส่อย่างแรง ทั่วทั้งร่างราวกับถูกบดขยี้จนแหลกละเอียดก็ไม่ปาน ผิวกายนอกร่มผ้าปริแตกฉีกขาดอย่างกระทันหัน โลหิตสดๆที่มีประกายแสงสีขาวพุ่งกระฉูดออกมา ทำให้หลิ่วหมิงกลายเป็นมนุษย์โลหิตในพริบตา เนื้อเยื่อมากมายนับไม่ถ้วนบนผิวกายของหลิ่วหมิง กำเนิดเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและแหลกสลายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ภายใต้วัฏจักรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นนี้ ทำให้กายเนื้อของหลิ่วหมิงใกล้ถึงจุดแหลกสลาย แต่ยังไม่ถึงขั้นแหลกสลายไปทันที หลิ่วหมิงเพียงรู้สึกว่าปราณรับรู้ของตนเองพลันสั่นสะท้าน เบื้องหน้าสายตามืดมนไร้แสงอีกต่อไป จากนั้นหลิ่วหมิงก็หมดสติไป ทว่าในเวลานี้เอง พลันได้ยินเสียงร่ายเวทดังมาจากในร่างของหลิ่วหมิง ทันใดนั้นมวลอากาศว่างเปล่าเบื้องหน้าหลิ่วหมิงพลันเกิดการสั่นไหวกระเพื่อม ฟองอากาศโปร่งแสงเป็นประกายแวววาวฟองหนึ่ง โผล่ออกมาจากร่างของหลิ่วหมิงอย่างไร้ซุ้มเสียง อัครเวทสีทองเรื่อเรืองที่ดูธรรมดา8ตัวเปล่งแสงสว่างวาบขึ้น ชั่วพริบตาก็กระจายตัวออกไปรอบด้าน ก่อตัวเป็นวงเวทที่ลี้ลับอย่างยิ่งวงหนึ่ง ประกายแสงเจ็ดสีผืนหนึ่งแผ่พุ่งออกมา หลังจากโคจรไปรอบๆเที่ยวหนึ่งแล้ว ก็กลายร่างเป็นดอกบัวเจ็ดสีดอกหนึ่ง กลีบบัวเติบโตขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว และพุ่งขึ้นไปเผชิญหน้ากับมือยักษ์ มือยักษ์เพียงชะลอความเร็วลงเล็กน้อย จากนั้นก็จู่โจมใส่ดอกบัวเจ็ดสี และยังคงกดลงมาที่หลิ่วหมิงต่อไป คล้ายต้องการบดขยี้หลิ่วหมิงให้กลายเป็นกองเนื้อแหลกเหลวกองหนึ่ง ในช่วงเวลาวิกฤตที่แขวนอยู่บนเส้นได้นี้เอง พลันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันบังเกิดขึ้น อัครเวท8ตัวที่กระจายตัวอยู่รอบด้านในตอนแรกนั้น พลันเปล่งแสงสีทองสว่างไสวเชื่อมต่อกัน และระเบิดออกกลายเป็นประกายแสงสีทองสุกใสแวววาวอย่างยิ่งดวงหนึ่งในทันใด ชั่วพริบตาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับหลิ่วหมิง เมื่อเผชิญกับท้องทะเลอันเวิ้งว้างไร้ผู้คน มือยักษ์ดูเหมือนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆหดมือกลับไปและหายไปในความว่างเปล่าอีกครั้ง ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใด หลิ่วหมิงก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาอย่างอ่อนระโหยโรยแรง ใบหน้าพลันซีดเผือด ความเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสแผ่กระจายไปทั่วทั้งร่าง ร่างกายเปรอะเปื้อนคราบโลหิต กล้ามเนื้อทั่วร่างฉีกขาดราวกับถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ไม่ปาน การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงราวกับถูกคลื่นซัดโหมกระหน่ำ ทำให้หลิ่วหมิงต้องกัดฟันหน้านิ่วด้วยความเจ็บปวด บัดซบจริงๆ หลิ่วหมิงสบถอยู่ในใจ โชคดีที่พลังปราณในร่างขณะนี้ได้เริ่มฟื้นฟูขึ้นมาบางส่วนแล้ว หลิ่วหมิงสูดหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้ง และโคจรพลังปราณอยู่เงียบๆ จะว่าไปแล้วครั้งนี้นับว่าโชคดีที่มีโลหิตปีศาจสวรรค์อยู่ในร่าง จึงทำให้กายเนื้อของหลิ่วหมิงไม่แหลกสลายไป ตอนนี้แม้บาดแผลภายในยังไม่หายสนิทดีนัก แต่บาดแผลภายนอกกลับหายไปแล้ว มุมปากของหลิ่วหมิงกระตุกเล็กน้อย พลางลุกขึ้นนั่งช้าๆ สายตาหันมองไปรอบด้าน รอบด้านเป็นโลกสีเทาขมุกขมัวอันคุ้นเคย ที่แท้หลิ่วหมิงกำลังอยู่ในกรงมิติ ทันใดนั้นเบื้องหน้าสายตามีเงาร่างหนึ่งสว่างวาบ ร่างของหลัวโหปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าหลิ่วหมิง ผู้อาวุโสหลัวโห เมื่อหลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ก็รีบฝืนกายลุกขึ้นยืนและคารวะต่อหลัวโหคราหนึ่ง หลิ่วหมิงจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหมดสติได้อย่างแม่นยำภายใต้มือยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวข้างนั้น พลังที่ตนเองภาคภูมิใจแต่เดิมนั้นกลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยน่าสมเพช แม้ได้รับการปกป้องจากแก่นโลหิตปีศาจสวรรค์ เกรงว่าสุดท้ายแล้วคงเป็นเรื่องยากที่จะหลีกหนีผลลัพธ์จากการแหลกสลายทั้งร่างกายและจิตวิญญาณไปพร้อมกัน การที่หลิ่วหมิงสามารถหลบหนีเข้ามาในมิติลึกลับนี้ได้ในท้ายที่สุด ย่อมต้องเป็นผลมาจากความช่วยเหลือของหลัวโหอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเจ้ายังไม่ตาย นับว่าเจ้ายังมีคุณค่าอยู่บ้าง หลัวโหเหลือบมองหลิ่วหมิงคราหนึ่งแล้วเบือนหน้าไปทางอื่น ใบหน้าของหลัวโหดูน่าเกลียดเป็นอย่างยิ่ง ผู้อาวุโสที่แท้เป็นเรื่องอันใดกัน หลิ่วหมิงเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ เจ้ามองไปรอบด้านก่อนเถิด หลัวโหเหลือบมองหลิ่วหมิงแล้วโบกมือคราหนึ่ง หลังจากหมอกสีเทารอบด้านปั่นป่วนผันผวนไปชั่วขณะ ก็สลายหายไปอย่างกระทันหัน กำแพงมิติโปร่งแสงทรงครึ่งวงกลมปรากฏออกมา อัครเวทมากมายนับไม่ถ้วนลอยตัวอยู่บนกำแพงมิติ ก่อตัวเป็นลวดลายวงเวทที่ซับซ้อนอย่างยิ่งมากมายหลายชั้น ทว่าในขณะนี้ ลวดลายวงเวทเหล่านี้กลับปรากฏรอยชำรุดแตกร้าวอย่างหนักไปทั่วทุกหนแห่ง ดูไปแล้วใกล้จะพังทลายลงไปก็ไม่ปาน แม้แต่บนกำแพงมิติก็ยังปรากฏรอยแตกร้าวเช่นกัน นี่ ใบหน้าของหลิ่วหมิงแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง อาคมต้องห้ามของกรงมิติใกล้จะพังทลายแล้ว ความพยายามที่ทำมาหลายร้อยปีกลับต้องพังพินาศลงในวันนี้ หลัวโหแค่นเสียงเย็นชาคำหนึ่ง เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร หรือเกิดจากการโจมตีของมือยักษ์นั่น ใบหน้าของหลิ่วหมิงเปลี่ยนไป เมื่อนึกถึงมือยักษ์หน้าสะพรึงกลัวข้างนั้นที่โจมตีร่างทำสีดำของตนเองได้อย่างง่ายดาย ร่องรอยของความกลัวสายหนึ่งว่าผ่านไปในดวงตาของหลิ่วหมิง ตั้งแต่เจ้าบรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์ พลังของเพลิงจิตปีศาจมายาก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก ข้าได้หลอมขัดเกลาอาคมต้องห้ามในจุดสำคัญที่อยู่ส่วนลึกของกรงมิติมาโดยตลอด เดิมทีก็ใกล้สำเร็จแล้ว เพียงแต่น่าเสียดายที่คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต เพื่อช่วยชีวิตเจ้า ข้าจึงต้องเปิดใช้งานอาคมต้องห้ามของกรงขังที่ข้ายังไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดก่อนกำหนด เพื่อแหวกมิติและเคลื่อนย้ายเจ้าเข้ามา หลัวโหถอนหายใจและกล่าวด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ผู้เยาว์ขอขอบคุณผู้อาวุโสอย่างยิ่งที่ช่วยชีวิตไว้ แต่ไม่รู้ว่าข้าถูกเคลื่อนย้ายไปยังที่แห่งใดหรือ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเรื่องนี้จึงกล่าวด้วยความรู้สึกขอบคุณ ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน อาคมต้องห้ามของกรงมิติชำรุดเสียหาย ข้าไม่สามารถควบคุมสถานที่ในการเคลื่อนย้ายผ่านมิติได้ ทว่าน่าจะไม่ได้อยู่ในแผ่นดินหมานฮวงแล้ว หลัวโหกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หลิ่วหมิงตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนี้ ในความคิดพลันปรากฏร่างของเย่เทียนเหมยและเฉียนหรูผิงขึ้นมา จากนั้นก็หัวเราะขมขื่นออกมาคราหนึ่ง ผลพวงจากการกระทำนี้ ทำให้กรงขังที่เปราะบางอยู่แล้วยิ่งชำรุดทรุดโทรมมากขึ้นไปอีก สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ อาคมต้องห้ามที่ปิดผนึกวิญญาณอาวุธไว้ส่วนใหญ่ถูกทำลายไปแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานวิญญาณอาวุธก็น่าจะตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ใบหน้าของหลัวโหค่อนข้างเศร้าหมองเล็กน้อย หรือว่าที่อยู่ในลูกกลมนี้ก็คือ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินคำพูดนี้ร่างพลันสั่นเทา สายตาจ้องมองไปที่ลูกกลมสีขาวกลางอากาศแล้วกล่าวเสียงแหบแห้ง หลิ่วหมิงกระจ่างแจ้งแก่ใจดีถึงผลลัพธ์จากการที่วิญญาณอาวุธของกรงขังตื่นขึ้น เมื่อวิญญาณอาวุธตื่นขึ้นมาและควบคุมกรงขังได้ ทั้งตนเองและหลัวโหล้วนต้องตาย ไม่มีทางหยุดมันได้เลยหรือ แววตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายแวววาวและเอ่ยถามอย่างเนิบช้า หลัวโหเหลือบมองหลิ่วหมิงแวบหนึ่งและเงยศีรษะมองขึ้นฟ้า หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็ถอนหายใจแผ่วเบาแล้วกล่าวอย่างคลุมเครือ เรื่องมาถึงขั้นนี้ทำได้เพียงลองเสี่ยงดูเท่านั้นแล้ว ฉวยโอกาสขณะที่วิญญาณอาวุธยังอยู่ในสภาพอ่อนแอ ข้าจะพยายามลอบเข้าไปในผนึก และต่อสู้เสี่ยงชีวิตกับวิญญาณอาวุธที่ยังไม่ฟื้นตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ หากข้าโชคดีกระทำสำเร็จ ก็สามารถกลืนกินวิญญาณอาวุธและแทนที่มันได้ หากล้มเหลวข้าก็จะระเบิดตัวเองในช่วงเวลาสุดท้าย เพื่อทำร้ายวิญญาณอาวุธให้บาดเจ็บสาหัส ด้วยวิธีนี้ในฐานะที่เจ้าเป็นเจ้าของกรงคนล่าสุด ให้ร่วมมือกับหมัวเทียนอีกครั้ง ก็น่าจะต่อสู้กับวิญญาณอาวุธที่บาดเจ็บสาหัสได้ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็มีสีหน้าอึมครึมไม่แน่ใจขึ้นมา เจ้าหนูข้าไม่ทำสิ่งใดอย่างไร้ประโยชน์หรอก ของสิ่งนี้เจ้าเก็บเอาไว้ให้ดี หลัวโหแค่นเสียงเย็นชาและโบกมือคราหนึ่ง ประกายแสงสีม่วงสว่างวาบขึ้นบนฝ่ามือของหลัวโห ผลึกกลมสีม่วงขนาดเท่ากำปั้นลูกหนึ่งพุ่งออกไป สามารถมองเห็นประกายแสงสีขาวดุจแพรไหมสายหนึ่งอยู่ข้างในได้อย่างเลือนราง มันกำลังโคจรอย่างเชื่องช้าอยู่ในลูกแก้ว หลัวโหพลันสะบัดมือ ผลึกสีม่วงลอยออกไปตกลงในมือของหลิ่วหมิงอย่างเชื่องช้า สิ่งที่อยู่ในนี้คือพลังต้นกำเนิดเสี้ยวหนึ่งของข้า หากสุดท้ายแล้วข้าไม่สามารถกลืนกินวิญญาณอาวุธได้ เจ้าต้องสัญญาว่า จะใช้พลังต้นกำเนิดเสี้ยวนี้ชุบชีวิตข้าขึ้นมาเมื่อมีโอกาสในภายหน้า หลัวโหถอนหายใจยาวออกมาเฮือกใหญ่ จากนั้นก็มองหลิ่วหมิงแล้วเอ่ยขึ้นช้าๆ ได้ ข้าขอสาบานต่อจิตมาร ภายหน้าหากข้ามีความสามารถเพียงพอ ข้าจะทำตามสัญญาชุบชีวิตผู้อาวุโสขึ้นมาอย่างแน่นอน หลิ่วหมิงครุ่นคิดครู่หนึ่งจึงกล่าวคำสาบานอย่างหนักแน่นจริงจัง เมื่อหลัวโหเห็นเช่นนี้ก็มีสีหน้าผ่อนคลายลงเล็กน้อย จากนั้นจึงเอ่ยพึมพำบางอย่าง และโบกมือร่ายเวทออกมาหลายบท กลางอากาศของกรงมิติ ลูกกลมสีขาวโปร่งแสงสูงมากกว่าหนึ่งตัวคนลูกหนึ่งปรากฏออกมาอย่างช้าๆที่พื้นผิวของลูกกลมมีเขตอาคมต้องห้ามมากมายนับไม่ถ้วน โคจรอบล้อมอยู่อย่างเลือนรางและห่อหุ้มลูกกลมไว้ภายในมากมายหลายชั้น ทว่าในขณะนี้ บนเขตอาคมต้องห้ามเหล่านี้กลับปรากฏรอยแตกร้าวสายหนึ่ง และมีกลิ่นอายลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้เล็ดลอดออกมา เมื่อหลิ่วหมิงสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายลึกลับในลูกกลมสีขาว พลันมีสีหน้าเปลี่ยนไป นี่คือ หลิ่วหมิงกลืนน้ำลายเล็กน้อย และเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงค่อนข้างแหบแห้ง ข้างในก็คือวิญญาณอาวุธของกรง แต่ตอนนี้ยังไม่ตื่นขึ้นเต็มที่ เจ้าไม่ต้องกังวลใจในขณะนี้ หลัวโหกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย จากนั้นก็โบกมืออีกครั้ง พื้นดินของกรงมิติเกิดการสั่นสะเทือนเสียงดังขึ้นมา แท่นบูชาสีดำแท่นหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากพื้นดิน บนแท่นบูชามีร่างที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนสีทองร่างหนึ่ง ที่แท้คือหมัวเทียน สหายนักพรตหลัวโห ในที่สุดเจ้าก็ยินยอมปล่อยข้าออกมาแล้วใช่หรือไม่ หมัวเทียนมองหลัวโหและกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆ หลัวโหเพียงแค่เสียงคำหนึ่งและไม่เอ่ยตอบ จากนั้นก็ส่งเสียงร่ายเวทเก่าแก่โบราณออกมาเสียงดังและโบกมือข้างหนึ่ง แสงสีดำหลายสายพุ่งออกมา คลิก โซ่ตรวนสีทองที่พันธนาการอยู่รอบร่างหมัวเทียนพลันแตกกระจายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หมัวเทียนขยับเขยื้อนร่างกายอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นร่างพลันไหววูบและเหินร่างลงมาจากแท่นบูชา กรงมิติไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว หมัวเทียนกวาดตามองพื้นที่โดยรอบ 2-3 ครั้ง แล้วเอ่ยขึ้นด้วยความรู้สึกโหยหาอาวรณ์ จากนั้นสายตาของหมัวเทียนก็หันไปจ้องมองผนึกทรงกลมที่อยู่กลางอากาศ สีหน้าพลันแปรเปลี่ยนไปเป็นมืดครึ้มอย่างยิ่งในทันใด สถานการณ์ในที่นี้ คาดว่าข้าคงไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เจ้าฟังแล้วกระมัง ต่อจากนี้ข้าจะเข้าไปในผนึกและต่อสู้เสี่ยงตายกับวิญญาณอาวุธ เรื่องที่เหลือก็ขอมอบให้เจ้าแล้ว หลัวโหมองหมัวเทียนด้วยแววตาเฉยเมยคราหนึ่ง และกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมา ได้ หมัวเทียนดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์ในขณะนี้ได้อย่างชัดเจน จึงพยักหน้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ